ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เรามากับ EP 2 แล้วกับ Minecraft Bedrock นะครับทุกคน เย้ อุ๊ย
เย้
เย้ อ้าว โอเค เอาง่ายนะครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะทำการย้ายบ้านหาทำเลนะครับ แล้วก็สร้างบ้านใหม่นะครับทุกคน แล้วก็ ทำการหานะครับ หาเหล็กขุดเหมืองกันนะครับ แล้วก็หาเสบียงเพิ่มด้วยเพราะว่า เดี๋ยวน้อยมาก เธอมาเธอเก็บอันนี้ให้หน่อยสิ เก็บของ เนาะ
อุ้ย
อะไรหรอ
เกือบกินเบคอน
ทำไมอ่ะทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่เอาขอจะเก็บเบคอนเอาไว้
ทำไมอ่ะ
ก็เธอให้เขา
อ้าวโอเค ลืมประตูเลยเธอ <laughs> ลืมประตูได้ไงวะเธอโอ้ my god
แล้วเราก็มีประตูอยู่แล้วสองอัน
คือว่าเนาะเธอเราจะสร้างบ้านใหญ่ดีไหมสักกี่เมตรดีกี่ไร่5 ไร่ดีไหม
ไม่ดีอ่ะ
เธอดูน้องเขียวดิดูน้องเปอร์น้องคิปเปอร์ ดูสิดู
เธอเดี๋ยวมันระเบิด
มันอยู่อีกฟากหนึ่งของที่เนี่ยเธอดูดิ
เดี๋ยวมันจะว้ามาอยู่ข้างหลังเธอ
<laughs> คิปเปอร์วาร์ปนี่นะโอ้ my god
เธอน้องจิ้งจอกเอ้ยนั่นกล่องครับเธอนี่
<laughs> เออเราลืมกล่องครับอ่ะเธอจำได้ปะ ไปเอากันเอาดีไหมหรือว่าไม่เอาดี เอาก็ได้ ไม่เอา ไปเธอเราไปหาทำเลก่อนดีกว่าเราค่อยขุดเหมืองกันเนาะ เขาเจอทำเล ไอ้จาก EP ที่แล้วเขาเจอทำเลด้วยเธอได้เห็นเนาะ ไปนี่ทำเลที่เราต้องการ เฮ้ยไก่เธอโอ้ my god เธอดูไก่สิไก่สีม่วง
เหมือนโดโด
<laughs> ไก่สีม่วง
เหมือนนกพิราบผสมโดโด
จริงเหรอ
เฮ้ยวัววัว วัว
ทำไมมันเดินช้าจังอ่ะทำไมมันเดินช้าจัง เฮ้ยเธอตีเขาไหม
เอ้า เธอแย่งวัวเขา
เขาไม่ได้แย่งเธออะฆ่าวัว
เธอเอาไป
เขาไม่ได้เอาไป
เธอเอาไปมันไม่ได้อยู่กับเขา
ไม่ได้เอา เขาแค่แย่งเขา
เธอเอาของของเธอ
ไม่ได้แย่งคิวเธอสักหน่อย
เขาจะเอาเนื้อวัว
เธอเช็คดีๆอยู่กับเธอยัง
ไม่มี
ดูอีกทีครับ
เย่อยู่แล้วเธอเอาไป
<laughs>
ไปต่อย
ไม่ได้เอาไปเอาไปตอนไหนไม่ได้เอาไปนะนอกคนดูนอกผมไม่ได้เอาไปเนาะ
เธอเอาไป เธอเอาไป
ไม่ได้เอาไป เธอเราไปเราเธออยากสร้างบ้านแบบไหนอ่ะ
แล้วทำไม นี่หมู นี่หมูตัวจริงอันนั้นที่เธอฆ่ามันเป็นคาปิบาร่าเขารู้
เฮ้ย
เห็นไหม
อ๋ออันนั้นหมูป่าเธออันนั้นคือหมูป่า
มันเป็นหมู
อันนี้คือแบบหมู่บ้าน
นี่แก แกแก แกแก เธออัน ของเขา
<laughs> อะไร อะไรเนี่ย
เธอของเขาอีก
ไม่ได้เอาไปนะครั้งนี้เขาไม่ได้เอาไป
เธอเอาไปตลอด
เธอช่วยเขาตัดต้นไม้หน่อยสิเดี๋ยวเราต้องไปหาทำเลแล้วก็สร้างบ้านแล้วนะต้องตัดเยอะๆเลย ตัดแบบเยอะโคตรๆเยอะสุดๆไปเลย
เธอเขาหาเขาต้องหา
อะไรอ่ะ
แกอีกเดียวเราจะได้เตียงอีกหนึ่งอันแล้วนะ
อ๋อเหรอโอเค
เฮ้ยมันมีแกะตายตรงนี้ด้วยอ่ะ
มีจริงเหรอ
เออหมาป่ากัดมั้งใช่
อ๋อเหรอ
นี่เธอหมาป่าตัวสีน้ำตาล
เออเรามีกระดูกไหมอ่ะเขาอยากได้หมา อยากมีสัตว์อ่ะ
เขามีเขามีเขามี
มีเยอะไหมมีกี่อันอ่ะ
มีสองอัน
จะลองซิว่าได้ไหม จังหวะทำอุ้ย มันก็ จังหวะพันชี่
ให้ยังไง
กดย่ออ่ะเธอเอามาให้เขาก็ได้ เพราะเดี๋ยวเธอไปตีไม่เดี๋ยวเธอไปตีมันนะ
ไม่เอา ไม่เอา
เธอกดย่อแล้วก็ถือ ไอ้นั่นอ่ะไม่รู้ว่าใช่ไหมนะลองดูมันจะมีปุ่มอ่ะ เธอเห็นปุ่มปะ
ไม่อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ยได้แล้วโอ้ my god เธอขออีกอันหนึ่งสิ
ไม่ให้ เอาไป
เย้ เย้ เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีอุ๊ย ตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีอ่ะ ตัดต้นไม้กันตัดต้นไม้ เธออ๋อใช่เธอเราต้องปลูกผักด้วยนะ
โอเค
เราต้องเป็นชาวนา
งั้นไหนหมาเขาเนี่ย
ก็ อันนี้ไง
เขาสามารถเขาสามารถสร้าง
เนี้ยหมาเขา เนี้ยหมาเขา
เขาสร้างอันนี้ได้แล้ว
ตั้งอะไรหรอ
สร้างเตียง
จริงเหรอโอเคเธอทำให้หมาลุกเลยก็ได้นะเธอมันจะมืดแล้วเธอเรารีบรีบไปหาทำเลสร้างบ้านกันเร็ว มันก็มืดแล้วแหละเอาจริงๆนะ
เอาให้มัน ให้มันลุกยังไง
ก็
ไหนหมาเขาเนี่ย
หมาเธอที่นั่งอยู่น่ะ
เอาเหรอ
เธอเขามี oak plank
มันก็ยืนทั้งสองตัวแล้วเนี่ยไม่ใช่เหรออ๋อ
สาม stack
เธอเขาให้มันลุกยังไงมันไม่ลุก
เธอสร้างอันนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
เธอเขาเจอไอ้นี่ด้วยรังผึ้งโอ้ my god เธอเขาเจอรังผึ้งด้วยอ่ะ
ไม่เอา แมงมุม
เธอเขามีอะไรให้ นี่ อุ้ย อุ้ยแมงมุม
อ้าว
มาก็หมาเขาเกือบตาย
ดูยังไงว่าเกือบตาย
ก็โดนตีไปสักขนาดนั้นไม่เกือบตายก็บ้าแล้วเธอโอ้ my god
โอ้ซอมบี
เธอ้สเต็กเราห้ามกินสเต็กนะเธอเราห้ามกินสเต็ก
ซอมบี้ อ๋อ
เราห้ามกินสเต็กนะเธอ อุ้ยเธอหมาเราหมา
อ่า
เธอช่วยหมาด้วยเธอเดี๋ยวหมาตาย
ไม่แล้วเขาจะช่วยมันยังไงอะ
เฮ้ยเธอ เขาจะตายแล้วเธอ
เราควรไปไหนอะ
เธอควรช่วยมันในการวิ่งแล้วก็ไปตีมัน เธอเราเขาว่าเราออกจากป่าเถอะเราไปหาทำเลดีกว่า ก็เราจะทำการเขาเรียกอะไรนะไว้มาลัยปะ ให้กับน้องหมาเขาได้สร้างหลุมไว้แล้วเธอมานี่มานี่ นี่เธอ
ไว้อะไร
เออ <laughs> ไว้อะไร นะครับ นี่อันนี้คือดอกไม้เขาเธอใส่ดอกไม้เธอไป
ดอกไม้เขาไม่มี
อันนี้ก็เป็นดอกไม้เราแล้วกัน อันนี้เป็นดอกไม้ที่เขาให้เธอ
เธอให้เขามาสองอันแต่มันมีอันเดียว
ก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ไงที่เขาปักเอาไว้
นะ
อันนี้ไง
นี่ในเขาเก็บมากไหม
โอเควางสิ
ไม่เอา
เอาโอเค เจอกันนะน้องหมาที่เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยไปกันต่อทุกคน
น่ารักอะ นี่ระวังโอ
เราต้องมุ่งหน้าต่อไปนะครับ โอ้มากก็เธอ เราจะสร้างบ้านที่ไหนดีอ่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอเค ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ไหม
พูดพูดพูด เธอได้ยินไหมเขาคุยกับหมูอยู่
<laughs> เธอมานี้
มันบอกว่าชุดเขาน่ารักเหมือนมันเลยสีชมพู
<laughs> ไปกัน
มันเพิ่งบอกเขาว่ามันชื่อพีคแต่เธอฆ่าพีคเพื่อนเขาอ่ะ
เธอไปเป็นเพื่อนกับหมูเนี่ยนะ
ก็มันตัวเหมือนเขามันสีชมพูเหมือนเขา
มาเธอสร้างบ้านตรงนี้กันตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย นี่คือไม้ทั้งหมดที่เขามีนะเธอเอาไป
ยาย่าก่อนแล้วทำไมต้องให้เขา ทำอ่ะ
ก็ทำด้วยกันไง เอาบ้านใหญ่ประมาณไหนอ่ะ เธอมีดินไหมอ่ะเขามีดินเยอะมาก
เขามีดินอันเดียว
เอาความสูงเท่าไหร่เดียว4 บล็อกไหม4 บล็อกไหม4 บล็อกเนาะ เนาะ
นะ
ก็เราทำการสร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้
เย้
เราก็สร้างบ้านประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้กระจกจะมีสัก ประมาณนี้นะครับ ก็บ้านก็จะเป็นประมาณนี้เธอว่าเขาควรเอากล่องนี้มาใส่ตรงนี้ดีป่ะ ว่าวางไว้ที่เดิมดิลองใส่นี้ดีไหม
ไม่เอาไว้แบบนั้นแหละ
เอาแบบนี้เหรอ โอเค
ใช่
ก็นี่จะเป็นเตียงของเรานะครับ ของผมจะเป็นสีดำของอันจะเป็นสีขาวนะครับ ก็นี่น้องหมาเธอเราตั้งชื่อน้องหมาว่าอะไรดีอะ
ชื่อเบลนี่
โอเค น้องบราวนี่พอน้องเป็นสีน้ำตาลนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันแล้วเนาะเธอเนาะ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 
ใช่
โอเค เราไปลงเหมืองกันเลย
แต่เขาชอบไอรอน
เราเอาไม้แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหา เหล็กกันนะครับทุกคน เราต้องการไม้นะ เพราะว่าเผื่อแบบต้องการบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัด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  โอเคไปกัน let's go ถึงเหมืองเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราจะ ทำการขุดลงนะครับ เพราะว่ามันสูงมาก ขุดตรงไหนดีขุดตรงนี้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่า ก็เราได้ลงมาแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ผมตาย นะครับ เราจะ ทำการ ขุดเหล็กกันแล้วนะครับอุ้ยเธอมีเหล็กข้างบนอ่ะเธอเห็นปะ เราจะเอาเหล็กกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะปีดไปเลยละกัน ก็เราได้ทำการหาเหล็กประมาณ16ก้อนแล้วก็พันชี่มีกี่ก้อนครับ
ห้า
ก็16บวก 5 21นะครับ
เพราะว่ามาร์กแย่ง
เรา มี21ก้อนแล้วก็น่าจะพอแล้วเนาะสำหรับ basic เนาะ น่าจะพอแล้ว เรา จะไม่แบบ หาอะไรให้มันเยอะแยะนะครับ เราจะเอาแค่แบบ basic นิดหน่อยๆพอนะครับ ก็ต่อขึ้นมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ episode มันก็จะแบบ มันจะเหมือนดูเป็นหนังอะครับ <laughs> มันจะยาวมากนะครับทุกคน
ไม่เขาขึ้นเนี่ย
ก็ เดี๋ยว เราจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็เผาทุกอย่างนี้ แล้วก็ เราก็จะจบคลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วเนาะ เนาะเธอเนาะ
เนาะ
โอเค ก็เดี๋ยวตัดไปถึงตอนถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับ ไป <laughs> Oh my god ครับทุกคนก็ โอเคครับทุกคนเราก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ ทุกคนดูพันชี่ครับ My god มหัศจรรย์ มัน
ทำไม
ใหญ่ซะเหลือเกิน
ฮะ
เธอถือธนูอยู่อ่ะ มันใหญ่มากอ่ะ โอเคครับทุกคนก็เราได้กลับมาบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเผาเหล็กกันเนาะ ก็เราได้ทำการ ทำของเหล็กแล้วนะครับทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เธอ
งับ
บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย